ถอดสูตรคำนวณบำนาญชราภาพประกันสังคมมาตรา 33 และ 39 ปรับสูตรคำนวณใหม่แล้วจะเป็นอย่างไรครับ สมมุติว่าถ้าหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้ส่งเงินสมทบมาแล้ว 30 ปี แต่บังเอิญตกงานครับตอนอายุ 50 แล้วจะไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ในเวลาอีก 5 ปีที่เหลือ สิทธิบำนาญชราภาพที่จะได้รับจะไม่ได้คิดจากฐานเงินเดือนเดิมที่เคยส่งครับ แต่จะคิดจากฐานเงินเดือนตามมาตรา 39 นั่นอาจหมายถึงเงินที่ได้รับต่อเดือนในยามชรา จากที่ควรจะได้รับ 4,000 ถึง 5,000 บาท อาจจะเหลือแค่เดือนละ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ ซึ่งสูตรที่ใช้อยู่ตอนนี้นั้นนะครับใช้มา 27 ปีตั้งแต่ปี 2540 ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับบำนาญชราภาพ โดยคิดจาก 20% ของฐานเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย จากเพดานสูงสุดของเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาท ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 คิด 20% เท่ากันครับ แต่ฐานเงินเดือนจะคิดจาก 4,800 บาท ทั้ง 2 มาตรา ถ้าส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน จะได้เงินบำนาญเพิ่มอีกปีละ 1.5% สูตรนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมา 20-30 ปีแล้ว แต่เกิดมาตกงานก่อนอายุ 55 ปี ที่จะได้รับเงิน แล้วจะไปต่อมาตรา 39 แทนที่จะได้รับเงินบำนาญโดยคิดจากฐาน 15,000 บาท กลับกลายว่าคิดจากฐาน 4,800 บาทเท่านั้น แล้วสูตรใหม่ต่างกันอย่างไร สูตรใหม่นี้นะครับจะไม่ใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย แต่จะคำนวณจากฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งจริงในมูลค่าปัจจุบันครับ ถึงจะตกงานแล้วไปต่อมาตรา 39 เงินสมทบทั้ง2ส่วนที่ส่งไปมาตรา 33 และส่งมาตรา 39 ก็จะถูกนำมาคำนวณด้วยครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับเงินบำนาญชราภาพที่เป็นธรรมมากขึ้นครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบทั้งหมด 25 ปี โดยส่งเงินสมทบมาตรา 33 มาแล้ว 15 ปี จากนั้นนะครับส่งต่อมาตรา 39 อีก 10 ปี ถ้าสูตรเดิมคำนวณ 20% คูณด้วย 4,800 บาท จะได้เงินบำนาญอยู่ที่ 960 บาท ถ้าสมทบมาเกิน 180 เดือน ก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกปีละ 1.5% หรือ 720 บาท รวมแล้วนะครับผู้ประกันตนรายนี้จะได้รับบำนาญอยู่ที่เดือนละ 1,680 บาทครับ แต่ถ้าเรามาใช้สูตรใหม่นะครับ 20% คูณด้วยฐานเงินเดือนเฉลี่ยส่งจริงในมูลค่าปัจจุบัน จ่ายเงินสมทบเกิน 180 เดือนแล้ว ได้เพิ่มอีกปีละ 1.5% เช่นกัน รวมแล้วผู้ประกันตนมาตรา 39 รายนี้นะครับ จะได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 3,800 บาทเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมคงมีคำถามนะครับว่าแล้วผู้ประกันตนมาตรา 33 จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คำตอบก็คือ ได้บำนาญชราภาพไม่ต่างจากสูตรเดิม แต่ก็จะมีการปรับฐานเงินเดือนช่วงแรกที่เคยต่ำนะครับ ให้เป็นไปตามอัตราเงินเฟ้อตามมูลค่าปัจจุบัน และถ้าอัตราการจ่ายใหม่นี้จะกระทบกับความมั่นคงกองทุนหรือไม่ โดยเรื่องนี้นะครับรองศาสตราจารย์สัทธรัมธรรมบุษดี กรรมการประกันสังคมได้ย้ำว่าการใช้สูตรคำนวณบำนาญชราภาพใหม่ ไม่ใช่การเพิ่มเงินบำนาญนะครับ แต่เป็นการคำนวณเงินบำนาญที่ผู้ประกันตนควรได้รับอย่างเป็นธรรมครับ